ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดี เล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ วรรคที่ 17 โกธวรรควรรณนา เรื่องที่ 5 ไปสู่ที่อันไม่ต้องเศร้าโศก พระพุทธภาษิต อหิงสกาเยมุนโยนิจจัง กาเยนะสังวุตา เตยันติอัจจุตังฐานัง ยัตถะคันตวานะโสจเร คำแปล มุนีเหล่าใดเป็นผู้ไม่เบียดเบียน สำรวมด้วยกายอยู่เป็นนิจ มุนีเหล่านั้นย่อมไปสู่ที่อันไม่จุติ ที่ที่บุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก คือพระนิพพาน อธิบายความ อรรถกถาอธิบายว่าคำว่ามุนี หมายถึงพระอเสขมุนีทั้งหลาย ผู้บรรลุมรรคผลแล้วโดยโมเนยปฏิบัติ โดยนัยยะนี้ท่านจำแนกมุนีเป็นสองประเภท คือเสขมุนีหนึ่ง อเสขมุนีหนึ่ง เสขมุนีคือท่านที่ยังต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลอยู่ ยังไม่ถึงอรหัตผล ส่วนอเสขมุนีคือท่านผู้บรรลุอรหัตผลแล้ว ไม่ต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นอีกต่อไป คำว่าโมเนยปฏิบัติหรือโมเนยปฏิปทา นั้นหมายถึงข้อปฏิบัติหรือปฏิปทาแห่งความเป็นมุนี จริตอัธยาศัยที่ดีงาม ความสมบูรณ์ทางศีลธรรม ความฉลาด State of a Muni Good character Moral perfection Wisdom กล่าวโดยตรงคือการปฏิบัติเพื่อสันติอันแท้จริง คำว่าสำรวมด้วยกายนั้นท่านแสดงพอเป็นนิทัศนะ ความจริงหมายถึงความสำรวมในไตรทวาร คือกายวาจาใจ ข้อว่าที่อันไม่จุติ และไปแล้วไม่เศร้าโศกนั้น หมายถึงพระนิพพาน พระศาสดาประทับอยู่ในอัญชนวัน เมืองสาเกต ทรงปรารภปัญหาที่ภิกษุทูลถาม จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบปัญหาที่ภิกษุทูลถาม คราวหนึ่งพระศาสดาเสด็จถึงเมืองสาเกต ตอนเช้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาต มีพราหมณ์คนหนึ่งหมอบลงแทบพระบาทของพระองค์และทูลว่า เขาเป็นบิดาของพระองค์ พระองค์เป็นบุตร ธรรมดาบุตรควรบำรุงมารดาบิดาที่ชราแล้ว เขาทูลว่าพระศาสดาควรไปหามารดาที่บ้าน ดังนี้แล้วได้ทูลนิมนต์พระศาสดาไปยังบ้านของตน พรามณีภรรยาของเขาออกมาต้อนรับและกล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน เขาทูลอาราธนาให้พระองค์และสาวกรับอาหารที่บ้านเขาเป็นประจำ แต่พระศาสดาตรัสว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าจะรับอาหารในที่เดียวไม่ได้ ถ้ากระนั้นขอพระองค์โปรดบอกให้คนที่นิมนต์พระองค์ไปบอกข้าพระองค์ด้วย พระศาสดาทรงรับปฏิญญานั้น จำเดิมแต่นั้นมาเมื่อใครนิมนต์พระศาสดาไปฉันที่ใดในเมืองสาเกต พระองค์จะขอร้องให้ไปบอกพราหมณ์ผู้นั้นด้วย เมื่อพราหมณ์นั้นทราบว่าพระศาสดาไปเสวยที่ใด ก็ถืออาหารคาวหวานไปถวายที่นั้นเสมอมิได้ขาด เมื่อกิจนิมนต์ที่อื่นไม่มี พระศาสดาก็เสวยที่บ้านของพราหมณ์นั้น เขาทั้งสองถวายอาหารและฟังธรรมอยู่เนืองนิด ได้บรรลุอนาคามิผลแล้ว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องนี้ว่า พราหมณ์ก็รู้ว่าพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางมายาเป็นพระพุทธบิดามารดา แต่ไฉนจึงเรียกพระศาสดาว่าบุตรของเราบุตรของเรา และพระศาสดาก็ทรงรับรองความนั้น คงจะมีเหตุพิเศษอะไรสักอย่าง พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสว่า พราหมณ์เป็นบิดาของพระองค์มา500ชาติ เป็นอา500ชาติ เป็นลุง500ชาติ ส่วนพราหมณีเล่าก็เป็นมารดา เป็นน้า และเป็นป้า จำนวนเท่านั้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ใจของคนย่อมจดจ่อและเลื่อมใสในท่านผู้ใด เขาย่อมสนิทสนมในผู้นั้น ความรักย่อมเกิดด้วยเหตุสองอย่าง คือเพราะเคยอยู่ร่วมกันในชาติก่อนหนึ่ง หรือเพราะเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนดอกบัวเกิดในน้ำย่อมอาศัยน้ำ หรือเปลือกตมเกิดขึ้น พระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาเกตสิ้น3 เดือนในพรรษา พราหมณ์และพราหมณีได้บรรลุอรหัตผลแล้วนิพพาน คนทั้งหลายทำสักการะศพของท่านทั้งสองนั้นแล้วหามไปเผา แม้พระศาสดาเองก็เสด็จไปยังฌาปนสถาน มีภิกษุประมาณ500เป็นพุทธบริวาร มหาชนได้พากันไปเผามาก เพราะคิดว่าท่านทั้งสองนั้นเป็นพระมารดาบิดาของพระพุทธเจ้า เขาถวายบังคมพระพุทธองค์ซึ่งประทับยืนอยู่ณศาลาแห่งหนึ่งใกล้ป่าช้านั้น และปลอบพระองค์ว่า โปรดอย่าคิดว่าพระมารดาและพระบิดาทำกาละแล้ว พระทศพลไม่ตรัสอะไร ทรงตรวจดูอุปนิสัยของมวลชน แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า ชีวิตนี้น้อยนัก สัตว์ทั้งหลายไม่ถึง100 ปีก็ตาย ผู้ใดมีอายุเกิน100 ปีไปบ้าง ก็ต้องตายเพราะชราเป็นแน่แท้ เมื่อฌาปนกิจศพของท่านทั้งสองเสร็จแล้ว ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า สัมปรายภพหรือชาติหน้าของท่านทั้งสองเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่าท่านทั้งสองนั้นเป็นพระอเสขมุนีปรินิพพานแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า มุนีเหล่าใดเป็นผู้ไม่เบียดเบียน เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ